อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ประกอบไปด้วย สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยหกสิบแปด หมู่บ้าน แปลงใหญ่ทั้งหมด ยี่สิบเก้า แปลง แปลงใหญ่ข้าว สิบเจ็ด แปลง แปลงใหญ่ปศุสัตว์ สาม แปลง แปลงใหญ่กรมส่งเสริมการเกษตร เก้า แปลง แปลงใหญ่กรมส่งเสริมการเกษตร เก้า แปลง ประกอบไปด้วย แปลงใหญ่มันสำปะหลัง หนึ่ง แปลง แปลงใหญ่อ้อยโรงงาน จำนวน ห้า แปลง แปลงใหญ่ฝรั่ง จำนวน หนึ่ง แปลง แปลงใหญ่พืชผัก จำนวน หนึ่ง แปลง และแปลงใหญ่จิ้งหรีด จำนวน หนึ่ง แปลง แปลงใหญ่ที่ได้รับงบประมาณโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดทั้งหมด สิบสาม แปลง งบประมาณ สามสิบเจ็ดล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ละกลุ่มนำไปซื้อปัจจัยการผลิต เพื่อยกระดับการผลิต การพัฒนาคุณภาพมาตรฐาน และด้านการตลาด พร้อมทั้งซื้อเครื่องจักรกล เพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มสมาชิกเกษตรกร แปลงใหญ่จิ้งหรีด บ้านแสนตอ หมู่ แปด ตำบลบัวใหญ่ เป็นแปลงใหญ่ที่ได้รับงบประมาณยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงการตลาด จำนวน สาม ล้านบาท แปลงใหญ่จิ้งหรีดบ้านแสนตอ ผ่านการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มจิ้งหรีด จี เอ พี เป็นกลุ่มแปลงใหญ่ที่เข้มแข็งทั้งในด้านการผลิตและการรวบรวมผลผลิตเพื่อจะจำหน่ายได้อย่างต่อเนื่อง ทางกลุ่มจึงขอรับงบประมาณโครงการยกระดับแปลงใหญ่ เพื่อต่อยอด ทางกลุ่มจึงขอรับงบประมาณเพื่อก่อสร้างอาคารแปรรูปผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จิ้งหรีด เพื่อยกระดับและต่อยอด ผลิตภัณฑ์จากจิ้งหรีดให้เป็นอาหาร ได้รับคุณภาพมาตรฐานผ่านองค์การอาหารและยา หรือ อย เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกและกลุ่มต่อไป
นี่คืออาคารแปรรูปผลผลิตจิ้งหรีดของกลุ่มเรานะคะ
ที่ได้ อย. นี่ก็มีจิ้งหรีดทอด หมูกรอบรสปาปริก้า ทอดหมูกรอบรสดั้งเดิมแล้วก็ จิ้งหรีดผง จิ้งหรีดแช่แข็ง ต้ม ผลิตภัณฑ์ ที่ อย. มีหมายเลข เอาไว้ก่อนแต่ว่าที่ใช้อันนี้ก็คือ